สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับต้นสัปดาห์นี้ค่ะมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนได้ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และมีลมแรง โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้มีอากาศหนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะ ในขณะที่ลมหนาวที่แผ่ลงทะเลค่ะจะกลายเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้น ก็จะทำให้สัปดาห์นี้นะคะ บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น คลื่นลมแรงขึ้น โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างค่ะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะ ส่วนคลื่นลมฝั่งอ่าวไทยค่ะ ฝั่งอ่าวไทยตอนบนสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างสูง สองถึงสี่ เมตร จุดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า สี่ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเรือควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังค่ะหลังจากนั้นพอเข้าสู่เดือนมีนาคมมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีหมอกเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ทางภาคใต้ยังต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักไปตลอดทั้งสัปดาห์ โดยฝนทางภาคใต้จะลดลงอีกครั้งนะคะ ช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมค่ะ ทีนี้มาตรวจสอบอากาศแบบรายภาคกันนะคะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือค่ะ เช้านี้มีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ บริเวณยอดดอยวันนี้มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด คาดว่าอากาศทางภาคเหนือยังเย็นสบายในช่วงเช้าไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ต้องดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ขณะที่ภาคอีสานวันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวเช่นกันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ลดลงไปอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเลยค่ะ มีลมแรงด้วย ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันประมาณ สามสิบ องศา ช่วงนี้ต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยในการก่อไฟให้ความอบอุ่นนะคะ และต้องระวังเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะบริเวณที่มีหมอกด้วยค่ะ ขณะที่ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสอง องศา อากาศเย็นสบายไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะ หลังจากนั้นวันพุธเป็นต้นไปจะเริ่มร้อนขึ้น และต้นสัปดาห์นี้แนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันหลายจังหวัดลดลง เพราะว่าลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น ขณะที่ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นสบายในตอนเช้าเช่นกันและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศา ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้มีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะคะ คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ควรระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะคะ เรือเล็กบริเวณฝั่งอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งเพื่อความปลอดภัยค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสาม องศา อากาศในตอนเช้ายังเย็นสบายไปจนถึงพรุ่งนี้นะคะ หลังจากนั้นวันพุธเป็นต้นไปจะเริ่มร้อนขึ้น แล้วก็ต้องระวังเรื่องของค่าฝุ่นที่จะกลับมาเพิ่มสูงขึ้นช่วงกลางสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ